สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน Community Day นะครับ เป็นวันสำคัญนะฮะ ซึ่ง Community Day เนี่ยมันจะเป็นวันที่จัดขึ้นในทุกเดือนนะครับ เพื่อจะได้ อะไรนะ ปล่อยโปเกมอน บางทีก็จะเป็นโปเกมอนหายาก บางทีก็จะเป็นโปเกมอน เด็ดๆนะครับ ที่เอาไว้ใช้สู้ หรือโปเกมอนบางตัวที่ยังไม่มี shiny อะไรเงี้ยจะมา ปล่อยทุกเดือนนะฮะ แล้วก็หลังๆก็จะมีการโหวตนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะก็จะปล่อยโพลีกอนนะครับ นี่นะฮะหน้าตาอย่างนี้แหละนะครับโพลีกอนก็จะ ออกเยอะนะครับโพลีกอนมีทั้งหมด 3 ร่างนะครับผม ก็แต่ละร่างก็จะใช้ การ์ดในการอัปเกรดต่างกันนะครับ ใช้ไอเทมในการอัปเกรดต่างกันนะครับ ก็ร่าง 1 จะใช้ การ์ดอัปเกรดนะครับ ส่วนร่าง 2 ไปร่างโพลีกอน Z เนี่ยนะครับ ก็จะใช้หินชินโอนะครับ แล้วก็ใน Community Day นะครับ ช่วงนี้มันเป็นยังช่วงโควิดเนาะไม่ต้องออกบ้านก็ได้นะครับ เปิดน้ำหอมก็จับได้แล้วนะครับ แล้วก็เรตติ้งในการปล่อย shiny มันก็เยอะนะครับสำหรับวัน Community Day นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีตั๋วในการขายตั๋วด้วยนะฮะ ตั๋วอย่างนี้ตั๋วสีชมพูแบบนี้ นะครับ ก็ราคา 19 บาทใช้ coin ซื้อไม่ได้นะครับ ต้องใช้เงินจริงเท่านั้นนะครับ แล้วตั๋วเนี้ยซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ คนที่ซื้อนะครับก็จะได้ของนะครับ ได้น้ำหอม ได้การ์ดนะครับ ได้หินชินโอ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ได้ทำ quest พิเศษด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว quest พิเศษก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ เมื่อวานผมโพสต์ไปแล้วเนาะ แล้วคนที่ไม่ซื้อล่ะนะครับ ได้จับโพลีกอนเหมือนกันไหมได้จับครับ แต่ปริมาณอาจจะน้อย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามากน้อยจะต่างกันแค่ไหนนะครับ แต่ได้จับแน่นอนโพลีกอนออกมา ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหอมได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงก็ออกแล้ว นะครับ สำหรับเวลานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็น นะครับ แล้วก็ ตัวโพลีกอน Z เนี่ยนะครับ ถ้าใครโวจากร่าง 2 มาเป็นโพลีกอน Z เนี่ยนะครับ ก็จะ ได้ท่าพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นท่าที่มีเฉพาะใน Community Day ของเขาเท่านั้นนะครับ ถ้าพลาดวันนี้ไปก็จะ นู่นนะฮะต้องใช้การ์ดเปลี่ยนหรือไม่ก็ต้องรอสิ้นปีนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เก็บท่าไว้ นะครับ ก็ใครเล่น PVP ก็เก็บ 1,500 2,500 แล้วก็ตัวที่ CP สูงๆสักตัวหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่จะเก็บกันนะครับ นะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรก็จะได้ทำ quest ได้สำหรับคนที่ซื้อบัตรจะได้ทำ quest นะครับก็จะมี quest ต่างๆ แล้วก็ได้จับตัวโพลีกอนในร่างต่างๆ แล้วก็ได้ของด้วยนะครับก็จะพิเศษกว่าคนไม่ซื้อนะครับแล้วแต่นะครับจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับแต่สำหรับผมถ้าซื้อก็คุ้มหน่อยนะครับ19 บาทเองนะครับได้เล่นสนุกสนุกนะครับใครมาซื้อก็ปล่อยน้ำหอมจับได้เลยครับ rate shiny เยอะอยู่แล้ว shiny เยอะก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรครับลบทิ้งอยู่ดี <laughs> นะครับก็โอเคเดี๋ยวไปดู quest กันดีกว่า นะครับสำหรับ quest นะครับก็เป็น quest Decode Porygon นะครับก็ต้องซื้อในบัตรราคา 19 บาทเนาะ มาดูด่านที่ 1 กันก่อนดีกว่านะครับด่านที่ 1 ก็ไม่ยากครับก็คือ power up โปเกมอนนะครับ10 ครั้งก็คือกด power up โปเกมอน10 ครั้งนั่นแหละก็จะได้บอลแดง 10 ลูกนะครับแล้วก็ catch 15 Porygon ก็คือจับโพลีกอน 15 ตัวนะครับจะได้ candy ของโพลีกอนนะครับแล้วก็โยนบอลให้เข้า5 Nice Throw นะครับอันนี้ก็สามารถ โยนพร้อมกับไอ้ quest ที่ 2 ได้เลยนะครับ5 Nice Throw ก็ได้จับโพลีกอนนะครับแล้วก็จะได้หลังจากทำ quest ทั้ง 3 อันนี้เสร็จนะครับก็จะได้ reward ก็คือได้ Stardust 2,000 ได้น้ำหอม 1 อัน แล้วก็ได้จับตัวโพลีกอนอีก 1 ตัวนะครับ มาทีนี้มาดูด่านที่ 2 กันนะครับ ด่านที่ 2 นะครับก็จับโปเกมอนจับโพลีกอน 15 ตัวนะฮะจะได้การ์ดอัปเกรดนะครับ แล้วก็ลบโปเกมอน 10 ตัวนะครับจะได้จับโพลีกอน 2 นะครับ EVO หรือพัฒนาร่างโพลีกอนนะครับก็คือพัฒนาร่างโพลีกอนร่าง1เนี่ยนะครับไปเป็นร่าง2เนี่ยนะครับ3ตัวจะได้20 candy นะครับแล้วก็จะได้ Stardust 2,000 นะฮะน้ำหอมอีก 1 อันนะฮะแล้วก็ได้อะไรอะขนมปังเอาไปโยนให้กับ buddy ได้นะครับอันนี้จะเพิ่มหัวใจ buddy 2 เท่านะใช้ได้ครั้งเดียว นะครับ ด่านที่ 3 กันบ้างนะครับด่านที่ 3 ก็คือ make 3 great curve throw นะครับก็คือโยนบอลให้เข้า great โดยเป็นบอลโค้งเนี่ยนะโยนบอลโค้งให้เข้า great 3 ครั้ง นะครับก็จะได้โพลีกอนได้ candy ของโพลีกอนนะครับ evo นะครับโพลีกอน2นี่ evo 1โพลีกอน2ก็คือ evo โพลีกอน2เนี่ยนะครับไปเป็นโพลีกอน Z เนี่ยครับ1ตัวก็จะได้ เบอร์รี่ทอง 5 ลูกนะครับแล้วก็ลบโปเกมอน 10 ตัวจะได้หินชินโอนะฮะโอ้นี่ไง นะฮะอันนี้คนซื้อตั๋วก็จะได้พวกนี้แหละนะครับ แล้วก็จะได้ Stardust ได้น้ำหอมอีกแล้วนะครับแล้วก็ได้นี่นะฮะชิ้นส่วนลึกลับเอาไว้ตีพวกหัวหน้าทีมล็อกเก็ตนะครับ มาดูด่านที่ 4 ด่านสุดท้ายกันบ้างนะครับ ถ้าใครทำด่านที่ 3 เสร็จนะครับ ด่านที่ 4 มันจะ complete อัตโนมัตินะครับ จะได้ Stardust 5,000 ได้ XP 4,000 แล้วก็สับปะรดเงิน 5 ลูกนะฮะ แล้วก็ได้ Stardust เพิ่มอีก 2,000 นะครับ แล้วก็ได้ Rare Candy 3 เม็ด แล้วก็ได้จับ Polygon Z นะครับผม ข้อมูลนี้ก็มาจากเว็บ Redux นะครับ ก็ ในการ EVO นะครับ ก็คือจะ EVO จาก Polygon 2 ไปเป็น Polygon Z ถึงจะได้ท่าพิเศษนะ จะได้ท่าพิเศษ สามารถ EVO ได้หลังจากกิจกรรมก็หลังจากการกิจกรรมอีก 2 ชั่วโมงนะครับก็คือกิจกรรมหมด 5 โมงนะฮะหลังจากนั้นอีก 2 ชั่วโมงนะครับก็ยัง EVO ได้อยู่นะครับ อย่าลืมนะ 5 ก็ 6 7 8 ได้ถึง 2 ทุ่มนะครับครับ อีกครึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะได้ถึงเวลาของ Community Day แล้วนะฮะมีเวลาตั้ง 5 ชั่วโมงนะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ขาตัวดีๆนะฮะ EVO ไป PVP บ้างก็ได้นะครับผม สะสม Shiny PVP ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ จบข่าวก็คงเท่านี้นะครับสำหรับ Community Day ก็ขอให้ทุกคนได้ shiny เยอะๆนะครับ ได้ตัว IV ดีๆเยอะๆนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาอีกนะครับ ชอบหรือไม่ชอบอะไรนะฮะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ